สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอน วิธีดาวน์โหลดและติดตั้ง TeamSpeak 3 หรือ TS3 นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิด เน็ตขึ้นมาก่อนครับ แล้ว เข้า Google จากนั้นพิมพ์ว่า TS3 นะครับ เราเข้าอันแรกครับ TeamSpeak ดาวน์โหลด อันนี้เราก็เลือกครับ คอมเรามันเป็นกี่บิตครับ 32 หรือ 64 เดี๋ยวนี้จะใช้ 32 กันครับ ของผมใช้ 32 ครับ ผมดาวน์โหลด จากนั้นเลื่อนลงมา ติ๊กครับ แล้วกด ต่อไปครับ คลิกที่ลิงก์ตรงนี้เลยครับ แล้วเลือกดาวน์โหลดครับ เลือกที่ตั้งของ เลือกที่ตั้งที่เราจะเซฟ รอนานมาก 15 วิ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปครับ รัน แล้วรอมันโหลดครับ จากนั้นกด next ไปได้ ก็ next ต่อไปครับ next ต่อไป next ต่อไปครับ ไม่ต้องติ๊กครับ next ต่อไป มากด close เลยครับ ตัวนี้เราใช้ติดตั้งให้ไหมครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาตัวนี้ออกมา ตัวนี้เราสามารถลบทิ้งได้เลยครับ ลบทิ้งได้ครับ ครับ จากนั้นพอเราได้ ตัวมันขึ้นมาแล้ว ให้เราดับคลิกเข้าไปครับเนี่ย มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ กดที่ connection connect เราก็ใส่IP server ของเราเข้าไปครับ ส่วนช่องนี้ก็ใส่ชื่อของเรา เพียงเท่านี้ครับ ผมก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ